สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับคุณ Kru Sunz นะครับ สอนรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ช่วงนี้นะครับโควิดกำลังระบาดเหมือนกันเลย ทางโรงเรียนเรานะครับ คุณครูก็เลยจะสอนแบบนี้ไปก่อนนะครับ สามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลา ขอให้นักเรียนนะครับ เกิดการเรียนรู้นะครับ ที่สำคัญทำงานส่งกันด้วยนะครับ อ้าว เตรียมสมุดเตรียมปากกาขึ้นมานะครับ จะใช้เป็นกระดาษสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้เลย สัญญาณไฟจราจรนะครับ ก่อนอื่นขอพูดก่อนว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับความปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะครับ คุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนทุกคนนะปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุทั้งที่บ้าน โรงเรียน และการเดินทางไปสถานที่ต่างๆนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสัญญาณไฟเป็นต่างๆนะครับ มาเรามาดูกันเลย สัญญาณไฟเป็นอุปกรณ์สัญญาณไฟที่ปรากฏขึ้นตามแยกถนนต่างๆ ทางเดินเท้า และสถานที่อื่นๆ เพื่อควบคุมการจราจรบนท้องถนน โดยการแสดงสัญญาณให้กับคนขับรถ และคนเดินเท้าทำตามสัญญาณไฟ นี่เราก็จะเห็นรูปทางซ้ายมือนะครับ มีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะครับมาดูเลยความหมายอันแรกกัน ก่อนอื่นมาดูนี่ก่อน อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่ครูไปหามาจาก Google นะครับ เอามาให้ดูนะครับนักเรียน ในประเทศไทยก็มีนะแบบนี้ มันจะเป็นสัญญาณไฟนะครับ จราจรสำหรับการข้ามถนนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในประเทศไทยเราก็มีนะ พอสีเขียวแบบนี้แล้วก็เป็นรูปคน อันนี้ก็หมายถึงให้คนเน่ยเดินข้ามถนนได้เลยนะครับส่วนทางขวามือนะครับ มันก็จะเป็นสัญญาณไฟจราจรในจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งมีเวลากำหนดนะครับ ในประเทศไทยของเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูเลย อันแรกความหมายของไฟแดงนะครับ ไฟแดงหมายถึงรถทุกคันต้องหยุดนะครับอขอขยายความหมายตรงนี้นะครับ เขาบอกว่ารถทุกคันต้องหยุดเนี่ยก็คือห้ามดำเนินการใดๆ สัญญาณไฟสีแดงกระพริบต้องการให้หยุดการจราจร และดำเนินการต่อเมื่อปลอดภัยนะครับนักเรียนต่อมานะครับคือไฟเหลืองหมายถึงรถทุกคันเตรียมจะหยุด ขยายเหมือนเดิมนะครับไฟเหลืองนะครับหรือ เขาจะมีภาษา พูดกันไฟสีอัมพันธ์ หรือเรียกว่าไฟสีส้ม ไฟสีเหลืองนะครับเขาบอกว่า เตือนว่าสัญญาณไฟเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีไฟแดง นะครับอ้าวต่อมาไฟ ไฟเขียวนะครับ ไฟเขียวหมายถึงรถทุกคันผ่านไปได้นะครับ ก็ขยายเหมือนเดิมนะครับ ไฟเขียวก็อนุญาตให้รถเนี่ย ไปในทิศทางที่ระบุนะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟเขียวปุ๊บก็เลี้ยวทางตรงไปเลยใช่ไหม หรือบางทีเนี่ยเราเจอไฟเขียวปุ๊บก็เลี้ยวขวาได้อะไรประมาณนี้นะครับก็อยากให้ปลอดภัย ยังไงก็ให้นักเรียนนะครับทำตาม สัญญาณไฟจราจรกันด้วยนะครับอ่า มาเลยมาถึงช่วงนี้นะครับช่วงนี้มีคะแนนสรุปงานเหมือนเดิมหนึ่งหน้ากระดาษนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับทำลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ เหมือนเดิมเลยวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างให้สรุปมาเลย อาจจะเป็นวาดรูปสัญญาณไฟมาสามอันสีแดง สีเหลืองแล้วก็สีเขียวแล้วก็เขียนว่าไฟแดงหมายถึง ไฟเหลืองหมายถึง ไฟ เขียวหมายถึงอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ใครนึกภาพไม่ออกนะครับนักเรียนก็วาดรูปมาหนึ่งอันเขียนข้างบนซะหน่อยนะเขียนชื่อชั้นเลขที่แล้วก็เขียนหัวข้อกำกับว่าไฟจราจร พอเราวาดรูปเสร็จอย่าลืมนะครับระบายสีด้วยแล้วก็เขียนว่า ไฟแดงหมายถึงอะไรเราก็เขียนมาไฟเหลืองหมายถึงอะไรเขียนมานะครับไฟเขียวหมายถึงอะไรเขียนมา เสร็จแล้วก็ส่งงานคุณครูเหมือนเดิมนะครับโอเคครับ วิธีส่งงาน krusunz นะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับนักเรียนก็ จะเข้ามาใน channel ของคุณครูนะครับอันนี้เลยสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าช่อง Facebook เนี่ยเข้าทางไหนนะครับพอเราเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมนักเรียนกดไปที่เกี่ยวกับปุ๊บเลย เลื่อนลงมานักเรียนพอเลื่อนลงมาปุ๊บเราเราจะเจอนี่ Facebook Page นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ปุ๊บพอคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะมาโผล่หน้านี้นักเรียนนี่เห็นไหม หลังจากนั้นน่ะทำยังไง คุณครูจะโพสต์ไว้ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับนี่ส่งงานป หกครับป หกลงภาพตรงนี้พร้อมชื่อชั้นเลขที่ เราก็มายังไงมาตรงแสดงความคิดเห็นเลยแค่นั้นเองยกตัวอย่างเช่นนี่อันนี้เขาส่งไม่ได้นะครับเขาก็ฝากคุณครูส่งมาใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการส่งงานนะครับก็ติดต่อคุณครูมาก็ได้นะครับ ไม่ยากไม่เย็นอะไรแต่บอกชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับคุณครูจะได้ลงรายละเอียดให้ถูกนะครับนี่เห็นไหมก็มีป สี่ ป ห้า ป หก เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับนี่วิธีการส่งงานนะครับสำหรับใครที่หาช่อง YouTube คุณครูไม่เจอ ให้ไปที่ YouTube นะครับแล้วก็พิมพ์เลยหาเลย K ใหญ่ R U แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งอัน S U N Z นะครับ Enter เข้าไป ในโทรศัพท์ก็เจอนะครับนี่เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับก็จะเจอนี่ช่อง YouTube ของคุณครูนะครับถ้าใครใช้เป็นคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะสามารถกดทางขวาบนได้เลยนี่มันจะเป็น Facebook Page คลิกเข้าไปนะครับนี่หลังจากนั้นเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยใครไม่เจอนะครับเราคลิกไปที่เกี่ยวกับเลื่อนลงมานะครับจะเจอเหมือนกัน Facebook Page หรือสามารถไปพิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับตามนี้เลยนี่นี่นี่ K R U S U N Z นะครับในช่อง Facebook ก็จะเจอเพจของคุณครูนะครับก็อย่าลืมทำงานส่งกันด้วยนะครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเจอกันบ๊ายบาย